สวัสดีครับ วันนี้ก็เอา Huawei on Grid Inverter มาให้ดูนะครับผม ตัวนี้ก็ทำเอามาอัปเดตเวอร์ชันนะครับผมก่อนส่งนะครับ อัปเดตเสร็จแล้วก็ ทดสอบต่อสายต่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมต่อแผงโซลาร์เซลล์1 string นะครับ ต่อแค่ 3 แผงนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่อัปเดตเวอร์ชันแล้วมันก็สามารถ ต่อผ่าน Wi-Fi ดู ค่าต่างๆได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับผมต่อ1 string นะครับ3แผงมันได้แค่116โวลต์นะครับผม 5.5 แอมป์นะครับ นะเข้าอินเวอร์เตอร์ไป 0.646 กิโลวัตต์นะครับ ก็ 646 วัตต์นะครับนี่นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับผม นี่นะครับ แผงมา 5 แอมป์นะครับผมนี่นะครับ เข้าไปในระบบไฟบ้าน 2.66 แอมป์นะครับเห็นไหมครับ ครับวันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับ 11:31 นาทีนะครับ หมายว่าลูกศรก็ไหลเข้าไฟบ้านนะครับผม เห็นไหมครับ ตึ๊บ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 นี่นะครับผม ก็ง่ายครับผม ก่อนส่งนี้ผมก็จะทำการ อัปเดตโปรแกรมให้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งปุ๊บก็ต่ออุปกรณ์ให้ครบ ปุ๊บเปิดแล้วรอประมาณ 5 นาทีมันถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์นี้มา ลงแอป แล้วก็เปิดเข้าแล้วก็ Connect เข้านะครับผมก็ง่ายครับผม นี่นะครับ ก็ดูค่าต่างๆอะไรก็ดูที่โทรศัพท์หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมก็ผ่านไปอีกหนึ่งเครื่องครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ